เบลล่าทำบุญยกช่อฟ้า คำขออธิษฐานเป็นจริง ไม่ลืมแอบบอกเลขเด็ดแฟนๆ
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
เบลล่าทำบุญยกช่อฟ้า คำขออธิษฐานเป็นจริง ไม่ลืมแอบบอกเลขเด็ดแฟนๆ เป็นอีกหนึ่งสาวสวยใจบุญสำหรับนางเอกเบลล่าราณี มักจะมีภาพชวนครอบครัวคนสนิท รวมทั้งแฟนคลับไปทำบุญร่วมกันเป็นประจำ ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าตัวจะมีงานปังปังเข้ามาจ่อคิวกันจนแน่นเอียด ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัว เบลล่าได้โพสต์ภาพ ควงคุณแม่กับผู้จัดการส่วนตัวร่วมทำบุญใหญ่ยกช่อฟ้า พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า ฤกษ์ดีวันนี้ 30 มิถุนายน 2566 เบลและพี่พลอยได้มีโอกาสมาทำบุญใหญ่ ยกช่อฟ้าพระวิหารหลวงที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ ขออนุญาตโมทนากับผู้ร่วมบุญทุกๆท่าน ขอส่งบุญถึงผู้สนับสนุน ผู้มีพระคุณและแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะ คำอธิษฐานของเบลล่าคือ ขอให้ช่อฟ้าที่ หนุนเบลและคนครอบข้าง รวมถึงแฟนๆและผู้มีพระคุณให้สูงขึ้น ทั้งทางโลกและทางธรรม และขอให้คำอธิษฐานนี้เป็นจริงกับผู้อ่านข้อความนี้ทุกคนในที่นี้นะคะปลอ ช่อฟ้าที่ 5 ได้รับการยกเป็นลำดับ2ค่ะฮิฮิ งานนี้หากใครสังเกตดีๆ นางเอกสาวแอบเขียนปลอไว้ท้ายแคปชั่นบอกว่า เลขเด็ดจากการยกช่อฟ้า ด้วยจ้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ